สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูสวนหลังบ้านนะครับ นี่จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนของน้าสาวนะครับผม นี่นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูสวนหลังบ้านนะครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับ ไปดูกันนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าเจ๊กนะครับ นี่นะ เดิมเจ๊กนะ ต้องขออนุญาตพื้นที่นะครับ เจ้าของพื้นที่นะครับ น้าสาวนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็กดคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ นะ หลังบ้านมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหญ้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหมาแสนรู้นะครับ เจ้าส้มนะครับ โอ้โห กล้วย ต้นกล้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับ ทุกคน แก้วมังกรก็มีเด้อนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องนะครับ ร่องน้ำนะครับ เวลาฝนตกนะครับ ก็จะมีน้ำขังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับ ทุกคน นี่นะครับ มีแต่ต้นกล้วยแล้วก็ต้นมะม่วงนะครับ มีไก่ด้วยนะครับ นี่ ต้นฝรั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นฝรั่งเด้อทุกคน <coughs> ต้นฝรั่ง นี่ <coughs> ต้นฝรั่ง ก็มีเดิมติ๊บนะครับ <laughs> เดิมติ๊บก็มีนะครับ ต้นมะพร้าวนี่นะครับ มะพร้าว มะพร้าว ต้นมะพร้าวสูงมากเลยนะครับ ต้นนี้ตั้งแต่ผมเกิดมาเห็นแล้วนะเนี่ย ต้นมะพร้าวเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับ ทุกคน ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอนะครับ ต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะนาวนะครับ มะนาว เดี๋ยวพาไปดูต้นมะนาวนะครับ สวนใหญ่มากนะครับ สวนของน้าผมเนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ ใครไปใครมาก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ต้องเป็นลูกหลานนะครับ ใครจะเข้าเขตพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ห้ามให้คนเข้ามานะครับ คนแปลกหน้านะครับ ถ้าคนในหมู่บ้านมาทำ เขาเรียกว่ามีธุระมีอะไรนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ผมแอบมาเด้อวันนี้ นี่ก็จะเป็นต้นที่ปลูกไว้นะครับ ต้นมะนาวนะครับ ภาษาเขมรบ้านผมเขาเรียกว่ากรวยนะครับกรวย นะครับ นี่จะมีต้นส้มโอก็มีครับนี่ต้นส้มโอนะครับ เพราะผมใช้กล้องนี้มันซูมไม่ได้นะครับ นี่ ต้นกล้วยก็มีนะครับนี่ครับโอ้โห กล้วยหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยไข่นะครับโอ้โห แล้วก็กล้วยน้ำหอมก็มีนะครับ ทุกคน นี่นะครับพวกผักพืชผักสวนครัวที่นี่มีหมดนะครับตะไคร้นะครับโอ้โหนี่ปลูกเองนะผมเป็นคน ให้คนมาปลูกนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวไม่อยู่นะครับ เจ้าตัวอยู่หัวหินนะครับ ผมนะฮะนะผมอยู่หัวหินนะครับ ก็ นานๆมาทีนะครับ เดือนละครั้ง2 เดือนครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ทำธุรกิจอยู่ที่หัวหินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ฮะ ที่ปลูกไว้นะครับ ก็ นี่แก้วมังกรนะครับ โอ้โหต้นเยอะเลยนะครับ ผมก็ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเจ้าของพื้นที่นะครับ มาถ่ายคลิป นี่ต้นขนุนก็มีนะครับ นี่ต้นแก้วมังกรนะครับ นี่ลูกมังกร แก้วมังกรนี่จองไว้เด้อนี่จองไว้แล้วเด้อนี่นะครับ อีกไม่กี่วันเดี๋ยวขออนุญาตเด้อ อันนี้ผมขออนุญาตเจ้าของแล้วเด้อนี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ต้นแก้วมังกรเหมือนกันนะครับ ผม นะครับ ปลูกไว้เยอะเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ต้นมะม่วงนะครับ อันนี้น่าจะเป็น มะม่วงเขียวเสวยนะครับนี่นะครับ ผมเจอกล้วยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับไปดูกล้วย ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนั่งเล่นนะครับ นี่ ต้นกล้วยต้นกล้วย กล้วยน้ำหอมนะครับ นี่นะครับปลูกตรงร่องแบบนี้เลยนะครับถ้าเราจะปลูกพวกต้นกล้วยนะครับ ต้องทำร่องแบบนี้นะครับ เพราะว่าต้นมันจะได้สวยนะครับ ลูกมันจะได้ดกๆนะครับ อันนี้ผมก็ฟังเขามาเด้อนี่ นี่ต้นกล้วยต้นใหญ่ นะครับ ถ้าไม่อยากให้ต้นใหญ่นะครับ มาปลูกแบบนี้ แล้วก็ให้ลูกมันดกๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ โอ้ นี่นะครับ มีชะอมด้วยนะครับ นี่ต้นชะอมนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ ที่นี่มีครบเลยนะครับผม นี่ พืชผักสวนครัวต้นชะอมนะครับ อันนี้เราก็สามารถเด็ดได้แล้วนะครับผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ลูกอะไร เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยเด้อ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อย อันนี้กินได้นะ ไอ้ต้นเนี้ย ไอ้ลูกเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่าลูกอะไรเนี่ย กินได้นะครับ นี่ ใครว่ากินไม่ได้นะครับ นี่แบบเนี้ย เนี่ย กินได้นะ เออ นะครับ เดี๋ยวผมลองกินดูนะครับ อือหือ เปรี้ยวๆ ครับผม โอ้ หวานหวาน เปรี้ยวหวาน ทุกคน อร่อยมาก อือหือ อร่อยมาก แต่ว่ามันมียางเด้อ ยางขาวๆ ออกมานะครับ แต่อร่อยครับ อือหือ เนี่ยทุกคน แบบเนี้ย เก็บไปสักสองสามลูก เอาไว้เดินกินครับ นะ พอแค่นี้นะครับผม ได้สามลูกนะครับ กินแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ใบเตยก็มีนะครับ นี่ ต้นใบเตยที่ปลูกไว้ครับผมนะ มีเยอะมากครับ ในสวนนี้ แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ห้ามเข้าเด็ดขาดนะครับผม สวนนี้ เพราะน้าผมนี่หวงมากเลยนะครับ ใครจะเข้ามาเก็บผักเก็บอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ มีคนคอยดูแลด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ โอ้โห ใหญ่มากนะครับ อันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับ ว่าข้างในนี่มีอะไรบ้างนะครับ ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ เนี่ย วันนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ ไม่สบายมา 2-3 วันแล้วนะครับ เป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ วันนี้ก็อยากจะมาสูดอากาศสดชื่นนะครับ ในสวนนะครับ สวนของน้าผมนะ ไม่ใช่สวนของผมนะ โอเคครับทุกคนนะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม